สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับ เรื่อง การสร้างประโยคซับซ้อนนะครับ ซึ่งการสร้างประโยคซับซ้อนเนี่ย เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนแล้วก็อธิบายทีเดียว นะครับ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้เร็ว อย่างรวดเร็วเลยนะครับ อันนี้เป็น โครงสร้างของประโยคซับซ้อนนะครับ ประโยคนี้นะครับนักเรียนดูสามารถดูตามครูได้เลยนะครับ แล้วก็มีสไลด์ให้นะครับ <coughs> ผมรักครอบครัวและประเทศชาติของผม นักเรียนดูให้ดีๆนะครับ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องหาก็คือคำกริยานะครับ กริยาคำว่ารักนะครับ อันนี้เป็นกริยาหลักนะครับ กริยาหลัก นะใครรักล่ะ ผมรักใช่ไหมครับ รักใครรักครอบครัว อันนี้คือกรรม เพราะว่าถูกกระทำอันนี้เป็นประธาน นะครับ แล้วคำว่าและตัวนี้ล่ะ คำว่าและตัวนี้นะครับนักเรียนดูให้ดีๆนะครับมันจะเป็นได้2อย่าง ก็คือตัวแรกเนี่ยมันจะเป็น บุพบทได้ นะครับ หรือเป็น สันธานก็ได้ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นบุพบทหรือมันเป็นสันธานให้นักเรียนสังเกตอย่างนี้ครับ ถ้ามีคำเชื่อมอยู่แบบนี้ ตามหลังประโยคความเดียวมานะครับ ให้เรียนสังเกตว่า ข้างหลังเนี่ยมันมีกริยาอีกไหม นะครับ นี่มันมีกริยาอีกไหม ถ้ามันไม่มีกริยา แสดงว่ามันเป็นบุพบท นะครับ มันเป็นบุพบท ถ้ามันเป็นบุพบทก็หมายความว่า เป็นบุพบทก็หมายความว่า ข้างหลังเนี้ย มันจะไม่มีกริยาก็คือมันจะไม่เป็นประโยคแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน ข้อความที่ตามหลังคำว่าและตรงนี้นะครับ ประเทศชาติของผมมีกริยาไหม หากริยาเจอไหมครับ มีเจอสักคำไหม ไม่มี ไม่มีกริยา ไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นสันธานไม่ได้ คำว่าและตัวนี้จึงเป็นบุพบทนะครับ เพราะฉะนั้นบุพบทเราบอกแล้วว่าบุพบทเชื่อมคำสันธานจะเชื่อมประโยค เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นประโยคอะไร ถ้าเป็นตัวนี้เป็นบุพบท ข้างหลังบุพบทข้างหลังทั้งหมดเนี้ยบุพบทจะพาข้างหลังมาขยายข้างหน้า ขยายอะไรครับ ขยายคำว่าครอบครัวก็ได้ ก็คือ ครอบครัวและประเทศชาติของผม นะครับ เพราะฉะนั้นมีกริยาหลักแค่ตัวเดียว ประโยคนี้คือประโยคอะไรครับ ประโยค ความเดียวครับ หรือเท่ากับประโยคสามัญนั่นเอง เนาะเท่ากับประโยคสามัญ ทีนี้ถ้ามันมีแบบนี้มีส่วนขยายแบบนี้เราเรียกว่าประโยคสามัญแบบ ซับซ้อน เนี่ยง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ต่อไป เดี๋ยวครูขอ เคลียร์หน้าจอก่อนนะครับ ต่อไป ผมรักครอบครัว เดี๋ยวขอขยายเต็มเลยนะครับ ผมรักครอบครัวและรักเพื่อนแต่ผมรักประเทศชาติบ้านเมืองมากกว่าคนในครอบครัวและเพื่อนพ้องทั้งหลายของผมอันนี้ได้เรียนให้สังเกตแบบนี้ครับ ขออนุญาตเล็กหน่อยเนาะ ได้เรียนดูนะครับ ว่า สิ่งแรกที่เราต้องหาก็คือหากริยาก่อนนะครับการหากริยาก็คือ นี่ครับรักเราได้รักหนึ่งตัว มีรักอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเรายังไม่สนใจคำเชื่อมนะครับเราก็มีรักอีกหนึ่งตัว โอเคนะ แล้วเราลองกวาดสายตาดูครับมีไหมครับ ดูตามดินสอครูนะครับ มีไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ประโยคทั้งหมดนี้ที่เห็นเนี่ยตั้งแต่ผมรักยันของผมเนี่ย ผมรักครอบครัวแล้วอะไรยันเพื่อนพ้องทั้งหลายของผมนะครับทั้งหมดนี้ มีประโยคความเดียวก็คือมีประโยคสามัญอยู่ 1สามัญ2แล้วก็ สามัญ3นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า ตัวนี้ ไอ้คำเชื่อมต่างๆทั้งหลายที่เราเห็นเนี่ยครูใช้สีฟ้าแล้วกันนะครับคำเชื่อม มีคำว่าแต่เป็นคำเชื่อม มีคำว่าและเป็นคำเชื่อม และก็มีคำว่าและเป็นคำเชื่อมอีก ได้เรียนดูนะครับ ใครรัก ผมรักใช่ไหม รักอะไรรักครอบครัว นะครับรักครอบครัวเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีเนาะ เป็นสีอะไรดี สีฟ้าเอ้ยโอ้สีฟ้าใช้แล้ว เอาเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้กันนะ ผมรักใช่ไหมผมรักอะไรรักครอบครัว ทีนี้อันนี้มันมีกี่การกระทำครับ มันมี2การกระทำนักเรียนสังเกตไหมคำว่าและตัวนี้เราจะมาเมื่อกี้ครูสั่งสอนวิธีการสังเกตไปแล้วว่ามันคือ มันจะเป็นบุพบทหรือมันเป็นสันธาน ตัวนี้ก็ให้ดูตามหลังว่า ข้างหลังคำเชื่อมคำนี้คำว่าและตัวนี้มันมีกริยาไหม มีไหมมีครับนี่ไงคำว่ารัก เพราะฉะนั้นตัวนี้ฟันธงได้เลยว่าเป็นอะไรครับ เป็นสันธาน เป็นสันธาน เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสันธานมันต้องเชื่อมระหว่างประโยคกับประโยคถูกเปล่า เพราะฉะนั้นผมรักครอบครัวและรักเพื่อน แสดงว่าประโยคทั้งหมดนี้คือประโยคความอะไรลูกความครับประโยคความรวม นี่ได้แล้ว อ่ะทีนี้มาดูคำนี้ครับเรามีคำว่าแต่ คำว่าแต่คำนี้ เป็นบุพบทหรือเป็นสันธาน เราก็มาดูครับว่าข้างหลังมันมีกริยาตามหลังไหม ง่ายๆเลยมีใช่ไหมครับมีคำว่ารักใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแต่คำนี้เป็นอะไร เป็นสันธานครับ เป็นสันธานสันธานเชื่อมระหว่างประโยคความรวมตัวแรก กับข้างหลังเนี่ยมีกริยาตัวเดียวก็คือ ผมรักประเทศชาติ บ้านเมืองก็ได้ ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ ทีนี้คำว่าและตัวนี้มีกริยาตามหลังไหม ไม่มีกริยา ไม่มีกริยาแสดงว่าตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นบุพบทนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะมีประโยคตามหลังอีกไหมมันจะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้คือประโยคความเดียวหรือประโยคสามัญ นะครับข้างหน้า เป็นประโยคความรวม นะครับ มีสันธานอีกตัวหนึ่งเชื่อมแล้วตามหลังด้วยประโยคความเดียว นะครับ แบบนี้เราเรียกว่าประโยคความ รวม ที่ ซับซ้อนครับ แค่นี้เองเนี่ยโครงสร้างมันมีแค่นี้นะครับ ประโยคความรวมเนี่ยก็คือมีสันธานตัวนี้มีกริยา เห็นไหมครับ ก็เป็นประโยคความรวมแล้วก็มีแต่เชื่อมอีกตัวหนึ่ง นะครับแล้วตามด้วยประโยคความเดียวโครงสร้างแบบนี้เรียกว่า ประโยคความรวมที่ซับซ้อน เนาะ ง่ายมากเลยเนาะ มาดูครับตัวต่อไป การนำรูปประโยคสามัญประโยครวมและประโยคซ้อนมาขยายให้ซับซ้อนยิ่งขึ้นอันนี้คือประโยคซับซ้อนนะครับ อันนี้เมื่อประโยคเมื่อสักครู่นี้เป็นแค่ pre-test นะครับ ก็ขยายความเนาะ มันคือการขยายความนะครับอ่ะ สุดละ อันนี้คือ ไฟล์ที่2ที่ครูสไลด์ที่2ที่ครูส่งให้นะครับทีนี้เรามาดูสไลด์ที่3กันนะครับ คือประโยคความ อะไรเอ่ย ประโยคที่ซับซ้อนมาดูครับ ตัวแรก อันนี้ สีเหลืองก็ได้เนาะ ชาวบ้านพยายามจ้องมองดูต้นไม้ประหลาดด้วยความสนใจสิ่งแรกที่ต้องหาครับ ที่ต้องหาเลยสิ่งแรกเลยคือกริยาครับมีคำว่าอะไร พยายาม จ้อง มองดู พยายามจ้องมองดูเอาไม่เห็นอ่ะ ครูเพิ่มให้ พยายาม เพิ่มเอาเพิ่มมาอีก พยายาม จ้องมองดู ใครพยายามจ้องมองดูครับชาวบ้าน ชาวบ้านพยายามจ้องมองดูอะไรต้นไม้ นะครับ ทีนี้ เรามาดูครับว่ามันมีคำเชื่อมไหม มีครับนี่ไงคำว่าด้วย ถ้ามีคำเชื่อมเราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นสันธานหรือเป็นบุพบทจริงป่ะข้างหลังมีคำกริยาไหมครับ สนใจเหรอสนใจนี่ไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันมีคำว่าความนำหน้า มีคำว่าความนำหน้าถ้าความนำหน้าคำกริยา คำนี้ เราเรียกว่าคำนามครับ เนาะที่เรียกว่า อาการนาม เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ ถ้าตามหลังด้วยคำนามแสดงว่าคำนี้เป็นอะไร แน่นอนครับ เป็นบุพบทครับ ถ้าเป็นบุพบท เราก็ได้โครงสร้างแล้วนี่ชาวบ้านพยายามจ้องมองดูต้นไม้เป็นกรรมใช่ไหม ต้นไม้อะไรต้นไม้ประหลาดประหลาดขยายต้นไม้ นะครับ กริยาหลักของประโยคนี้คืออะไรชาวบ้านเขาทำอะไรอะเจตนาของชาวบ้าน นะครับชาวบ้านเจตนาพยายามจ้องพยายามมองพยายามดู เขาพยายามดูครับพยายามดู ดูตัวอะไรดูต้นไม้ประหลาด คำว่าพยายามขยายจ้อง จ้องขยายมองมองขยายดู นะครับ เห็นไหม ส่วนด้วยความสนใจนี้ขยายอะไรครับก็มาขยายดูอีกทีหนึ่งครับ อย่างนี้ อันนี้มีกริยากี่ตัวตัวเดียวกริยาหลักตัวเดียวเพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยคสามัญ พอมีส่วนขยายในประโยคสามัญแล้วเรียกว่าประโยคสามัญแบบ ซับซ้อน ง่ายๆแค่นี้เอง นะครับ ไปต่อ บริษัทใกล้ถนนดุสิต เขตกรุงเทพมหานครเพิ่งเปิดเมื่อเดือนที่แล้วแต่ตอนนี้ปิดกิจการไปแล้วมาดูกันนะครับ ขยายเต็มเลยเนาะ ขยายเต็มก่อนโอเค สิ่งแรกที่ต้องหาคือกริยาครับบริษัทใกล้ถนนดุสิตใกล้มีใกล้ใช่ไหม เขตดุสิตมหานครเพิ่งเปิด เปิดครับเปิดเป็นกริยาตัวนึงแล้ว เมื่อเดือนที่แล้วแต่ตอนนี้ปิดปิดครับปิด เรามาดูครับ ใกล้ตัวนี้ได้ไหมบริษัทใกล้อะไร ใช่ไหม ไม่ใช่คำว่าใกล้ตัวนี้มัน มาขยายบริษัทนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่า นิยมะ สรรพนาม นะครับ ไม่ใช่สิอันนี้คือนิยมะวิเศษ นิยมะวิเศษนะครับ นิยมะแปลว่าเจาะจง นะครับวิเศษแปลว่าขยายก็คือการขยายที่เจาะจง เจาะจงยังไงบริษัทนี้อยู่ใกล้ถนนดุสิต เพราะฉะนั้น แน่นอนครับอันนี้เป็นกลุ่มคำ ไม่ใช่ประโยค นะครับ ใกล้ถนนดุสิตแล้วยังเป็นเขตกรุงเทพมหานครด้วย แล้วทั้งหมดนี้ทำอะไรเปิดไงครับบริษัทเปิด บริษัทเปิด บริษัทเปิดนี่สมบูรณ์ไหมสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยขยายเปิด นี่มีประธาน มีกริยาแล้วไม่มีกรรมนะครับไม่มีกรรมเพราะว่าเปิดเนี่ยเป็นกริยาที่ไม่ต้องการกรรม นะครับก็คือเป็นอกรรมกริยานั่นเอง นะครับอ่ะทีนี้มาดูครับมันมีคำเชื่อมคำว่าแต่อีก อันนี้มีกริยาหลักหนึ่งตัวแล้วแสดงว่าเป็นประโยคสามัญใช่ไหมครับเป็นประโยคสามัญ มีแต่มาเชื่อมแต่ตรงนี้เป็นอะไรครับมีกริยาตามหลังไหมมีครับ แสดงว่านี่เป็นบุพบทหรือเป็นสันธาน ตัวนี้เป็นบุพบทครับ ตัวนี้เป็นบุพบท ใช่บุพบทหรือเปล่าไม่ใช่บุพบทครับอย่าเพลินอย่าเพลินมีกริยาตามหลังจะต้องเป็นอะไร เป็นสันธาน เป็นสันธานทีนี้คำว่าแต่ตัวนี้เรารู้แน่นอนเป็นสันธานประเภทไหนสันธานแบบ ขัดแย้งนั่นเอง เพราะฉะนั้น นี่เป็นคำเชื่อม สันธานแบบขัดแย้งเราเรียกว่าอะไรประโยคอะไรครับ ประโยคนี้เราเรียกว่าประโยค ความรวม ซึ่ง ประธานมีส่วนขยาย กริยาก็มีส่วนขยาย เพิ่งก็ขยายเปิดเห็นไหมครับมีส่วนขยายเพิ่มขึ้นมา แต่ตอนนี้ ขยายปิดเห็นป่ะตอนนี้ปิดอะไรกิจการตัวนี้เป็นกรรม แล้วขยายปิดอีกทีหนึ่ง สังเกตไหมครับเรามีกริยากี่ตัว2ตัวแสดงว่าข้างหน้าเป็นประโยคสามัญข้างหลังก็เป็นประโยคสามัญ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคความรวมที่ ซับซ้อน ซับซ้อนยังไงซับซ้อนแบบที่ ประธานมีส่วนขยาย กริยามีส่วนขยาย เท่านี้เอง นะครับนี่คือลักษณะ เนาะ โอเคนะเมื่อกี้ย้อนนะครับประโยคความเดียวมีที่ซับซ้อนแบบอย่างแรกที่ซับซ้อนก็คือ มีส่วนขยายของประธานกริยากรรม ประโยคความรวมที่มีความซับซ้อนโดยมีส่วนขยายของประธานกริยากรรม นะครับ เหมือนกันนะครับ อ่ะต่อไป ประโยค ซับซ้อนก็คือทั้งประโยคสามัญและประโยคความรวมซับซ้อนมาขยายความให้ซับซ้อนก็คือเมื่อกี้ประธานกริยากรรม คือ ตามที่เราเรียนมาเนี่ยโครงสร้างมันก็คือประโยคประธานกริยากรรมใช่ไหมครับ แล้วก็เอาประโยคความเดียว ไปรวมกัน กลายเป็นประโยคความรวมเอาไปซ้อนกันกลายเป็นประโยคความซ้อนใช่ไหม แล้วก็แค่ขยายประธานใส่ขยาย คือประโยคธรรมดามันมีประธานกริยากรรมเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นประโยคซับซ้อนก็คือประโยคธรรมดาน่ะ แต่มีส่วนขยายของประธานกริยากรรมในประโยคความเดียวเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับ อ่ะ ต่อไป ส่วนขยายถ้าเป็นโครงสร้างที่ประโยค เอาประโยคมาขยายประโยคนะครับโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ย ก็จะอยู่ด้านหลังประโยคที่ขยายนะ ประโยคที่ขยายจะอยู่ด้านหลังเหมือน ที่ครูยกตัวอย่างให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ มีประโยคความรวมมา เขียนให้ดูแล้วกัน มีประโยค ความเดียวนะครับ แล้วก็มีสันธานตัวเชื่อมใช่ไหมแล้วก็มีประโยคความเดียว อันนี้คือประโยคอะไร ประโยคความรวม รวมแล้วนะ พอรวมปั๊บเนี่ยมันก็จะมีสันธานเชื่อมอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตามด้วย ความเดียว อีกประโยคนึงตามหลัง นี่คือประโยคความรวมแบบซับซ้อน อีกชนิดหนึ่งก็คือประโยคความรวมที่มันซับซ้อนตามโดยโครงสร้างของมันเองไม่ใช่มีส่วนขยายภายใน โอเค นะครับ น่าจะเข้าใจเนาะอันนี้ไม่ได้มีอะไรยากแยะยากเย็น โอเคครับมาดูประโยคนี้กันนะครับ ประโยคนี้เดี๋ยวค่อยๆอ่านไปพร้อมๆกันเนาะ ตำรวจจำนวน5นายประจำสถานีตำรวจนครเชียงใหม่ จับผู้ค้ายาบ้ารายใหญ่ ที่ทางการเคยทราบเบาะแส นะครับมาก่อน ได้เมื่อเช้าตอนสายวันอาทิตย์ที่21เดือนนี้เอง มาดูกันครับสิ่งแรก ประโยคนี้ยาวมากใช่ไหมแต่ไม่ต้องกลัวครับ ทำเหมือนเดิมครับตำรวจจำนวน5นายประจำสถานีตำรวจนครเชียงใหม่จับครับจับเป็นกริยาแล้ว หากริยาให้ได้ก่อนนะ ต่อมาครับ ยังไม่ต้องสนใจประโยคอื่นครับเราหาโครงสร้างของประโยคความเดียวให้ได้ก่อน จับใครเป็นคนจับ ตำรวจเป็นคนจับแสดงว่าตำรวจเป็นประธาน จับเป็นกริยา จับใครจับผู้ค้ายา เห็นไหมครับ จับผู้ค้ายา ยาบ้า ยาบ้ารายใหญ่ด้วยรายใหญ่ขยายยาบ้าขยายขายยา นะครับ ตำรวจ จำนวน5นายมาถึงนี่เลย ขยายตำรวจครับเนี่ยจำนวน5นายเนี่ยขยายตำรวจ นะ ถึงก็เชียงใหม่เลยนะครับได้แล้วนี่คือประโยคสามัญ1ประโยคแล้วนะ1ประโยคแล้วนะครับ ประโยคสามัญนะ อ่ะต่อไปเรามีคำเชื่อมไหม เรามีคำเชื่อมไหมมีครับเราเห็นคำว่าที่ เห็นคำว่าที่เป็นคำเชื่อมเห็นปะ คำว่าที่เป็นคำเชื่อมนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร นะครับอ่ะมาดูครับ ดูต่อไปมีกริยาไหม ทางการเคยทราบเบาะแสมาก่อน เคยทราบเคยทราบใช่ไหมเคย แล้วก็ทราบใช่ไหมครับ ใครทราบใครเคยทราบ นะทางการเคยทราบอันนี้เป็นประธาน เคยทราบอะไรเคยทราบเบาะแสอันนี้เป็นกริยา นี่เป็นกรรมอ่ะ แสดงว่ามีประโยคสามัญกี่ประโยคครับ2ประโยคแล้วใช่เปล่าเบาะแส มาก่อนได้เมื่อเช้าตอนสายนี้ขยายอะไรขยายเบาะแสทั้งหมดเลย อันนี้เป็นตัวเชื่อมคำว่าที่ประโยคนี้ ไม่มีสันธานนักเรียนเห็นไหมครับไม่มีสันธาน แสดงว่าประโยคนี้ให้ฟันธงได้ว่ามันคือประโยคความ ซ้อน ซ้อนแบบไหนมาดูกัน นักเรียนเห็นคำว่าที่ไหมครับครูเคยสอนคำว่าที่ คำว่าที่ตรงเนี้ย อ่ะ เอาสีไหนดี โอ้สีมันกลืนไปหมดเลย สีเขียวก็ได้อะ คำว่าที่ตรงนี้นะครับ มันจะทำถ้าเป็นประโยคความซ้อนมันจะต้องทำหน้าที่2อย่าง ก็คือ1ถ้ามันต้องเชื่อมแน่นอนครับ2เรามาดูว่า มันถ้ามันเป็นคุณาถ้ามันเชื่อมเป็นประโยคความซ้อนแบบคุณานุประโยคนะครับมันจะต้องเชื่อมและแทน ใช่ป่ะอันนี้เท่ากับคุณา แต่ถ้า มันเชื่อม และขยายมันจะเป็นอะไร มันจะเป็นวิเศษณานุประโยค นามานุประโยคเนี่ยมันไม่เป็นแน่นอนครับเพราะว่ามันมีคำเชื่อม เห็นไหม อ่ะทีนี้เรามาดูกันครับเราก็แบ่ง2ประโยคครับ ตำรวจจำนวนตำรวจเราไม่ต้องสนใจประโยค ตัวขยายเลยเอาแค่โครงสร้างของมันพอประธานกิริยากรรมพอตำรวจจับผู้ค้ายา หนึ่งประโยคแล้วนะ หนึ่งประโยคแล้วนะครับ ตำรวจ จับผู้ค้ายาหนึ่งแล้วนะหนึ่งประโยคแล้วนะ อีกประโยคนึงครับ เป็นไงครับ ผู้ ค้ายา ที่ทางการ ทราบเบาะแส ใช่เปล่า นั่นเลยครับนักเรียนสังเกตเห็นไหมว่ามันมีอะไรซ้ำกัน ผู้ค้ายาสองคำเห็นไหมครับ สังเกตไหม พอเราแยกออกมาปั๊บเราจับสองประโยคนี้เอาเข้าไปซ้อนกันใหม่ พอเข้าไปซ้อนกันใหม่ปั๊บอะไรหายไปตัวหนึ่ง นี่เห็นไหม ผู้ค้ายาหายไป มีอะไรมาแทนครับมีคำว่าที่มาแทนเพราะฉะนั้นสองประโยคนี้ทำหน้าที่อะไรก่อน แทนแล้ว แล้วที่ตัวนี้ทำให้สองประโยคนี้ไปด้วยกันได้ไหมได้แสดงว่าเชื่อมแล้วแสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคความซ้อนแน่นอนครับแล้วฟันธงได้ด้วยว่าเป็นประโยคความซ้อนแบบคุณานุประโยค เห็นไหม ค่อยๆย้อนดูได้นะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆดูไปตามโครงสร้างนะครับ การเรียงคำขยายเพื่อไม่ให้กำกวมนะครับหรือความคลาดเคลื่อนเพื่อสื่อสารได้ชัดเจนควรให้คำขยายอยู่ใกล้ กับคำที่ไปขยายก็คืออันนี้ คือเขาพยายามที่จะอธิบายว่า ถ้าเราอยากรู้ว่าคำไหนมันโดนขยายเนี่ยเราก็เอาไปต่อท้ายมัน แค่นั้นเองอันนี้ครูเคยสอนแล้วนะครับก็คือคำวิเศษนั่นเอง เนาะอ่ะต่อมาครับ ผู้หญิงที่อุ้มลูกหมาหน้าตาคล้ายคุณ เพิ่งเดินออกไปเมื่อครู่นี้เอง อ่ะเดี๋ยวครูจะขอตัดออกเป็น2คลิปนะครับเดี๋ยวจะยาวจนเกินไปเนาะ มาดูลองมาดูพิสูจน์ประโยคนี้กันก่อนนะครับ สีชมพูละกัน ผู้หญิงที่อุ้ม หากิยาครับอุ้มครับ ใครอุ้มผู้หญิงอุ้มอะไรอุ้มลูกหมา อ่ะ หนึ่งประโยคแล้วนะผู้หญิงอุ้มลูกหมานะครับ ต่อไป อีกประโยคนึงคืออะไรครับ ผู้หญิงใช่ไหมอ้าวเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ขออภัยครับ ผู้หญิง หน้าตาคล้ายคุณเพิ่งเดินออกไปเมื่อครู่นี้เอง เราได้สองประโยคเห็นไหมครับ เราได้สองประโยคนะครับ เราก็มาดูครับคำเชื่อมคำว่าที่ตัวนี้ ไอ้หน้าตาคล้ายคุณเนี่ย ขยายอะไรขยายผู้หญิง นะครับแล้วก็เพิ่งเดินก็คือกริยาตัวนี้คำว่าเดินเป็นกริยานะครับผู้หญิงเพิ่งเดินออกไป นะผู้หญิงเพิ่งเดินออกไป เมื่อสักครู่นี้ก็ขยายเดินนั่นเอง อันนี้เป็นประโยค ความเดียว2ประโยคที่มันซับซ้อนใช่ไหมครับ โดยที่เป็นไงครับ โดยที่2ประโยคความเดียวนี้มันคือประโยค ความรวมไม่ใช่แน่นอนล่ะ เพราะว่ามันมีคำว่าที่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นครูสอนแล้ว มันก็ต้องมาดูว่ามันเชื่อมไหมมันเชื่อมแน่นอนครับ เพราะว่ามันมีกริยา2ตัว นะ เราก็มาดูครับว่ามันเชื่อมและแทนไหม แล้วก็จับมารวมกันใหม่ ผู้หญิงที่อุ้มลูก นะผู้หญิงใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราแยกออกมาเป็นผู้หญิง1คำกับผู้หญิงอีก1ประโยคใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นพอจับมาซ้อนกันปั๊บผู้หญิง ที่ผู้หญิงหายไป1ตัว แล้วก็ ที่มาแทน เพราะฉะนั้น แทน และเชื่อม ประโยคนี้เป็นประโยค ความ เป็นประโยคอะไร ความซ้อน แบบซับซ้อน แค่นี้เอง แค่นี้เองครับ มองง่ายๆเลย นะ แล้วบอกได้ด้วยว่านี่คือประโยคความซ้อนแบบคุณานุประโยคด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปต่อไปนะครับ